ไปไหนล่ะมอนมาช่วยแม่ด้วยมอนช่วยแม่ด้วย
ไอตัวนี้มันจะลงอย่างเดียว
มันไต่แม่แล้วมอนช่วยแม่ด้วยมอนช่วยแม่ด้วยมอนมันไต่แม่
ตื่นไปหาเอ้ย มอง มันมีส่งสองตัวนะแม่
มอนช่วยแม่ด้วยมอนช่วยแม่ด้วยมันไต่แม่แล้วมอนช่วยแม่ด้วย
มันจับมือหนูด้วยแม่
อย่ากัดแม่ เจ็บแก้วหูเนี่ย
ตัวนี้มันไม่อยู่นิ่งเลยอ่ะ